ห้องน้ำเหม็นๆเป็นเพราะอะไร วันนี้โค้ชเอมาให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรทำให้ห้องน้ำของเรามันถึงมีกลิ่นเหม็นเหม็นนะคะ ปัญหาเริ่มแรกนะคะ เกิดจากตัวท่อระบายที่มันขึ้นมานะคะ บางที่เขาจะใช้เป็นแค่รังผึ้งหรือเราเรียกว่าตะแกรงน้ำทิ้งนะคะ ตัวนี้มันจะไม่สามารถที่จะรองรับกลิ่นได้นะคะ เราจะต้องเลือกใช้เป็นตะแกรงกันกลิ่น ตะแกรงกันกลิ่นเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ ตะแกรงกันกลิ่นมันก็คือจะมีตะแกรงอันนึงแล้วก็จะมีที่รองรับสำหรับกันกลิ่นได้นะคะ ทีเนี้ยเวลาที่เราเลือกนะคะ เราก็ต้องดูว่าท่อ PVC สีฟ้าเพื่อนๆเคยเห็นใช่ไหมคะ ท่อ PVC ที่ช่างนะคะเขาต่อขึ้นมาจากระบบนะคะ ท่อส่วนมากมาตรฐานท่อจะอยู่ที่นิ้วครึ่งหรือ 2 นิ้วนะคะ แต่ว่ามาตรฐานทั่วไปอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่งนะคะ เราก็ต้องเลือกตะแกรงกันกลิ่นหรือเขาเรียกว่า ฟอร์เดมค่ะ ที่มีขนาดตั้งแต่นิ้วครึ่งขึ้นไปนะคะ ตะแกรงกันกลิ่นบางรุ่นนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ท่อ PVC นิ้วครึ่งจนถึง 4 นิ้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่อของเราเป็นท่อ 2 นิ้ว ตัวกันกลิ่นตูดของเขาก็อยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ ไม่ใช่นิ้วครึ่ง มันจะสวมเข้าไปไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้ตัวตะแกรงกันกลิ่นตัวนี้ก็จะสามารถลดปัญหาห้องน้ำเหม็นๆได้เลยนะคะ ติดตามโค้ชเอ Ayes Bathroom expert ในคลิปต่อไปค่ะ